สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง DT.813 นะครับก็ อี พี นี้จะลงถึงสองช่องนะครับ แล้วก็เป็น อี พี ที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่บอกพี่ว่าจะ มาทำแคลเซียมโบรอนใช้กันเองนะครับก็ผมสั่งมาแล้วแหละจากแอป TikTok นะก็ ในราคา เอ่อสองร้อยกว่าบาทนะครับสองร้อยเก้าสิบนะเฉลี่ยแล้วประมาณนี้นะครับก็ได้โค้ดลดบ้างหรือไม่ลดบ้างก็อยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบนี่แหละ อ่ะ ก็มันจะเป็นหัวเชื้อในการหัวเชื้อในการใช้ทำแคลเซียมโบรอนนะก็จะมี แคลเซียมไนเตรตนะครับกิโลนึงแมกนีเซียมไนเตรตนะครับครึ่งโลนะครับแล้วก็จะมี แยกย่อยออกมานะก็เป็นโบรอนสองร้อยกรัม จุลธาตุรวมนะครับแล้วก็สังกะสีคีเลต ก็ จะมีอย่างละห้าสิบกรัมยี่สิบกรัมนะครับนอกนั้น ก็คือตัวพระเอกเขาก็มีไอแคลเซียมไนเตรตนี่แหละแล้วก็มีแมกนีเซียมไนเตรต อ่ะแต่ก่อนอื่นอย่างอื่นอย่างใดเนี่ยก็ใช้เอ่อเขาเรียกว่า ใช้น้ำผสมอ่า โบรอนก่อนนะครับเพราะโบรอนเอ่อละลายยากสุดนะครับ ก็นี่นะอันนี้ผมละลายโบรอนไปแล้วนะครับโบรอนสองร้อยกรัมนะครับละลายเอ่อใช้น้ำ สองลิตรนะครับ อ่า ก็ไปอย่างไวๆนะครับอ่าผมลืมบอก ตอนนี้แจ้งอ่าให้พี่ทราบนะครับท่านที่สั่งผมไว้แล้วนะครับผมก็ยังคิดอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแม้กระทั่งไซโตนี้นะ แต่ต่อไปเนี่ยตอนนี้ราคา ต้นสละสุมรีทางจันทร์และระยองนะครับขึ้นมากนะเพราะว่าไม่มีคนทำแล้วนะครับก็ ของทำยากขึ้นและน้อยน้อยนะครับมันน้อยมากนะตอนนี้ก็คือเขาค่อนปลูกทุเรียนกันหมดแล้ว ก็เท่ากับว่ามีต้นพันธุ์เนี่ยน้อยมากที่เขาทำกันนะครับแล้วเขาก็ขึ้นราคากันผมก็ต้องขึ้นตามเขานะครับ ก็ต้นไซส์เล็กก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบอยู่นะครับส่วนไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็จะมีหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าแล้วแต่ราคาต้นนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณนี้ พี่ๆที่สั่งผมมานะถ้าไซส์เล็กก็ยังได้หนึ่งร้อยยี่สิบอยู่เหมือนเดิมครับส่วนสละอินโดนะตอนนี้นะครับท่านที่สั่งผมไว้นะ เอ่อทั้งมัดจำและไม่มัดจำผมก็คิดพี่แค่ต้นละสองร้อยนะครับขายถูกที่สุด ในประเทศละ ส่วนท่านใหม่ๆนะที่จะสั่งผมผมตอนนี้ขออนุญาตขึ้นนะครับเพราะต้นสวยมากก็ขอขึ้นเป็นต้นละสามร้อยแล้วกันก็ยังขายถูกกว่าที่อื่นเอ่อห้าสิบบาทนะครับเพราะปกติตอนนี้เขาขายกันต้นละสามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยนะครับสละอินโดเพศเมียนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าก็ราคายืนพื้นตอนนี้ก็คือสามร้อยนะครับของผมเนาะ ก็ช่วยๆกันครับ มาต่อกัน ก็หลังจากที่ผมผสม โบรอนเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะเติมใส่ถังใหญ่นี้ไว้ ส่วนน้ำทั้งหมดที่ใช้เนี่ยก็คือยี่สิบลิตรนะถามว่าทำไมถึงใช้ยี่สิบลิตร เอ่อเพราะว่าไอ้พวกสารพวกเนี้ยมันละลายยากพอมันละลายยากปุ๊บเนี่ยมันก็จำเป็นต้องใช้น้ำในปริมาณที่เยอะขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยมันควรใช้แค่สิบลิตรแล้วก็ใช้อัตราส่วนในชุดของมันเนี่ยก็คือใช้น้ำในการพ่นเนี่ย หนึ่งหมื่น ลิตร ต่อสารหนึ่งชุดนะครับ อ่าก็พูดง่ายว่าพี่สั่งชุดหนึ่งพ่นได้หนึ่งหมื่นลิตรแล้วกันแต่ใช้น้ำผสมเนี่ยยี่สิบ อ่านี่ผมใส่ไปสองลิตรนะครับ แล้วก็เติม อ่าเติมอีกสองลิตรนะครับ ผมจะลองตวงเป็นสิบลิตรก่อนเนาะถ้าไม่ละลายจริงๆค่อยเติมน้ำเพิ่ม อันนี้ก็เป็นอ่าพระเอกของเรานะครับแคลเซียมนะครับแคลเซียมไนเตรต ผมแนะนำให้ใส่ทีละตัวนะครับสารทีละตัวเพราะว่ามันละลายยาก ลองทดลองคนนะครับ ก็ทำอย่างนี้ซ้ำๆไปนะครับจน ครบทั้งห้าตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับตอนที่ผมคนเสร็จแล้วนะครับแล้วผมจะเติมสีลงไปหน่อยหนึ่งก็คือ ใช้เมทาแล็กซินนะครับให้เป็นสีชมพูหน่อยๆนะเพื่อที่จำง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวคนเสร็จแล้วจะถ่ายพี่ดูนะว่าน้ำเป็นลักษณะไหนนะครับ ครับก็หลังจากที่ผสมเสร็จแล้วนะครับผมใช้ผง ทั้งหมดเนี่ยผมใช้แค่น้ำสิบลิตรนะครับก็สามารถทำให้ละลายได้หมดแล้วนะครับถ้า คนทีละตัวนะครับผสมทีละตัวนะครับก็แล้วก็ตัวหนึ่งใช้น้ำสองลิตรนะครับแล้วก็พอผสมเสร็จแล้วก็เทรวมถังใหญ่ผสมเสร็จในกระป๋องเราก็เทรวมถังใหญ่นะครับหลังจากนั้นคนอีกทีนะครับก็ใช้น้ำแค่สิบลิตรนะครับก็ ยาละลายหมดนะครับแล้วก็จะได้สีนี้นะครับ เป็นแคลเซียมโบรอนใช้เองนะครับ ก็ได้สิบขวดนะครับ พ่นได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น ลิตรอ่าก็ตาม สูตรร้านขายยาเขานะครับก็ หนึ่งพัน เอ่อเขาเรียกไงเอ่อ หนึ่งพันซีซี ก็พ่นได้เอ่อ ใช้ได้ หนึ่งพัน ลิตรอ่าก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมใส่ขวดอ่าแปดร้อยห้าสิบก่อนนะให้พี่ดูก่อนว่าสีเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไอ้ที่ผมใส่เมทาแล็กซินไปปุ๊บปรุงนะครับเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะไปซ้ำกับปุ๋ยเกรดสูตรอ่าสามสิบสิบสิบผมก็เลยใช้เมทาแล็กซินนิดหน่อยนะครับหยอดลงไปนะครับให้กลายเป็นสีชมพูนะครับก็จะได้จำง่ายๆนะแคลเซียมสีชมพู อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ หมดงบประมาณไปเอ่อสองร้อยเก้าสิบนะครับก็ได้แคลเซียมโบรอนนะครับมาใช้สิบลิตรนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้เลยส่วนถามว่าสั่งจากไหนผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นลิงก์ช่อง TikTok เนาะ ก็พี่ๆก็ไปกดสั่งกันเองแล้วกัน ง่ายดีครับผมไม่มีขายนะก็ ถ้าพี่อยากได้พี่ก็ไปสั่งในร้านเอานะครับผมจะทิ้งช่อง TikTok ไว้ให้นะครับใต้คอมเมนต์นะพี่ก็ไปสั่งเอาเองแล้วกัน ชุดประมาณสองร้อยกว่าบาทถ้า เขาเรียกว่าไงเดียถ้าสั่งหลายชุดมันก็จะถูกลงนะเพราะว่า เขาคิดแค่ค่าส่งนิดหน่อย ถ้าชุดปกติจริงๆมันอยู่ที่แค่สองร้อยยี่สิบเอง แต่เขามีค่าส่งแค่นั้นครับก็เข้าไปดูแล้วกันครับแล้วก็ยาฆ่าแมลงยาอะไรพวกนี้มันมีในช่อง TikTok ผมหมดเลยผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วเขาพี่ก็ไปเลือกช็อปเอาเองแล้วกันถูกตังค์ดี ครับก็คงมีเท่านี้แหละ คลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ